ให้เสียงภาษาไทยโดย เอฟ โอ ดีครับ ซอมบี้มาแล้วชะ เย้ แกตายฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ยไม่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  ไม่ไม่ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ไม่ อ่ะยาฮะเด ยา ฮะ เออไหน ยัดปากแม่ง นี่แน่นี่ คอหลุดเลยมึง โอ้ยที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย น่าจะมีคนอยู่ที่นี่นะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเจอกล่องแล้วเฮ้ยเอา หายไปไหนล่ะ อุ้ยอุ้ย เอ้ยอุ้ยซอมบี้ปะเนี่ยเอ้ยเหลือคนซอมบี้เหลือคนซอมบี้เหลือคน อ้าว ผู้หญิงโง่คนหนึ่ง สวัสดีค่ะ อ่ะได้พวกเพิ่มอีกคนหนึ่งโอ้โง่โง่ด้วย ต้องไปที่นั่นให้ได้ เฮ้ สัญญาของความช่วยเหลือนี่ จะมีใครรู้ไหมว่าเราอยู่นี้ เฮ้ยพวกเรานะมันเสียงนี่นะ โอ้ยพวกเราจัดการมัน พวกเราถึงแล้วนะ ไป ไปเลย ย่า ฮ่า ไม่ ไม่ไม่ ไม่อ่ะชะฮะ ย่า อี เฮ้ฮะเฮ้เน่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  นี่ว้า เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมาข้างหลังตาน้อยไปเลยเออ ไม่ไม่ ย่าฮะ นี่ อึ๊บอึ๊บเก็บเก็บอาวุธลับแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ยเพื่อนฉัน ไม่ หยุดเถอะ เขาตายแล้วแหละ เพื่อนฉัน โอ้โอ้โอ้ เอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเจ้านาย โอ้ย โดนซอมบี้ตรงโอ้โห กินก่อน เอ้ย เออเออ ยังลุกไหวอีก ที่นั่นไงที่มีแสงไฟเกิด เฮ้ย ขวานของเพื่อนฉันน่ะ หรือหรือว่า ต้องไปดูซะหน่อย เออเกิด อะไร เฮ้ย กลายเป็นซอมบี้หมดเลย เย้ เย้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เยอะเกินโอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ซอมบี้มาเยอะเกินเพื่อนฉันตายหมดแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอื้อ เอื้อ เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่าไม่งั้นฉันยิงแน่ เออ เฮ้ย ลูกช่วยลูกไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยตั้งสมาธิ ควร เหลือแค่เราคนเดียวละ ใจต้องนิ่ง ต้องรอดออกมาจากที่นี่ให้ได้ได้ย่าฮ่าเย้ เออเออ เออไม่เออ เอ๊ะ เอ๊ะย่า ไม่ลงไปแล้วเออเออเออ ไม่ยัดปากเออเออ ไม่ โอ้ จุดจุดขนาดนี้พวกเราเจอซอมบี้เต็มหมดเลย แต่มีผู้รอดชีวิตไหมเนี่ย เฮ้ยพวกเราเจอผู้รอดชีวิตแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แต่อันนี้ก็จะให้ดูชื่อนักแคสเก็บ อันนี้ไม่รู้เป็นนักแคสเก็บป่ะแต่น่าจะใช่ เพลงจะยิ่งใหญ่ไปไหน ยิ่งใหญ่เกินไปปะเนี่ย สาวคนนี้ไงโดนโดนโดนเด็กสองตอนแรกเลย สองคู่หู หรือเปล่าวะ ไอ้นี่จะคว้างจะคว้างหมดยา ทำไมชอบมีแต่คนเอ้ยคุณครู ทำไมชอบมีแต่คนโดนถ่ายทำวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย